การทดลองมหัศจรรย์แม่เหล็กสามารถดูดได้ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ต้าน ราษฎรบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2
การทดลองมหัศจรรย์แม่เหล็กสามารถดูดได้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทดลองกัน เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ภาพแรกเลยภาพแรกนะบัตรคำใบแรกนะคะ อันแรกเลยคือแม่เหล็ก
แม่เหล็ก
พูดพร้อมกันแม่เหล็ก
แม่เหล็ก
แม่เหล็ก ต่อไป กรรไกร กรรไกร ตัวหนีบไม้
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 ตัวต่อ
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 ลวดเสียบกระดาษ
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 ก้อนหิน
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 ไม้บล็อก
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 ลูกปัด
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 แล้วเด็กๆมาช่วยกันนับสิคะว่า อุปกรณ์ในการทดลองวันนี้เรามีอะไรบ้างเอานับเลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีเท่าไหร่คะแปดมีอะไรบ้างเนี่ย
แม่
แม่เหล็กกรรไกรตัวหนีบไม้ตัวต่อ
ที่ติดกระดาษ
อ่ะลวดเสียบกระดาษ
ก้อนหิน
ก้อนหินไม้บล็อกแล้วก็
ลูกปัด
ลูกปัด เดี๋ยวเราจะมาทดลองกัน วิธีการทดลองนะคะ Kru Yok จะให้เด็กๆใช้แม่เหล็ก แม่เหล็กอันนี้ แล้วก็ดูดสิ่งของทั้งหมดนี้ ว่าแม่เหล็กเนี่ยสามารถดูดอะไรขึ้นมาได้บ้าง Kru Yok จะนำเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดเลยมารวมกันให้หมด เดี๋ยวเราเอาลวดเสียบเทออกมาก่อน
โอ้ยเราเทออกมาหมดเลยเรามาหมดเลยเหรอ
เทออกมาหมดเลย
เอาแต่มันเหลืออยู่นิดเดียว
จากนั้น Kru Yok จะใช้อะไรนะอันนี้อะไรนะ
แม่เหล็ก
แม่เหล็กไปทำอย่างไรลู ก ไปดูด เวลาดูดให้เด็กๆจับตรงส่วนโค้งนี้จับตรงนี้แล้วก็ถือแม่เหล็กไปดูดเลยดูดสิ่งของ ว่าเอ๊ะมีสิ่งของอะไรขึ้นมาบ้างเดี๋ยวคุณจะลองดูดให้ดูนะคะ เป็นยังไง อันนี้คืออะไรนะเมื่อกี้ แม่เหล็กกับอะไรเนี่ยลูก ลวดเสียบกระดาษแม่เหล็กติดลวดเสียบกระดาษออกมา แล้วคุณก็จะดูดไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะอันนี้เดี๋ยวคุณยกขึ้นก่อนนะ มีอันที่ ดูดแล้วก็มีอันที่ไม่ดูดใช่ไหมคะมันผลักออกจากกันใช่ไหมมีอันที่ดูดแล้วก็อันที่ไม่ดูด เดี๋ยวคุณจะให้เด็กๆทดลองเด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆนั่งเป็นกลุ่มได้เลยค่ะ เด็กๆทดลองได้เลยค่ะเอาแม่เหล็กไปดูสิ่งของเลยว่าสิ่งไหนติดบ้าง ลองดูซิอันไหนติดบ้างลูก มีอะไรติดบ้างคะมีกรรไกรติดใช่ไหม มีอะไรติดอีก มีกรรไกรติดมีลวดเสียบแล้วลองดูอันนี้สิเนี่ยอันนี้ติดไหมลูกน้ำตาล ติดไหมคะติดไหม ตัวหนีบไม้ก็ติดใช่ไหมกรรไกร ลวดเสียบ เด็กๆลองปล่อยแล้วก็ลองเอาอันอื่นสิลองเอาแม่เหล็กไปดูดอันอื่นสิคะ เอาแม่เหล็กไปดูดอันอื่นสิลองดูดไม้บล็อกซิดูดก้อนหินสิ ว่าเป็นยังไง ดูดก้อนหินติดไหม
ไม่ติดครับ
ดูดตัวต่อติดไหมคะ
ไม่ติด
ไม่ติดดูดไม้บล็อกติดไหม ไม่ติดใช่ไหม เด็กๆลองเอาไปจัดกลุ่มสิ ว่ากลุ่มไหนที่แม่เหล็กดูดได้กับกลุ่มไหนที่แม่เหล็กดูดไม่ได้ลูก รวมกลุ่มกันเราแยกเลย ทุกคนวางแม่เหล็กก่อนค่ะเอาตัวนี้ใส่ถ้วยเหมือนเดิม เอาตัวนี้ใส่ถ้วยเหมือนเดิม โอเค ระวังระวังระวังแม่เหล็กก่อนเราลองแยกสิคะว่าไหนที่แม่เหล็กดูดได้กลุ่มไหนที่แม่เหล็กดูดได้เราจัดรวมกัน เอารวมกันอันนี้ดูดได้อันนี้เอารวมกันรวมกันอย่างนี้ เอามารวมกันเอามือสองมารวมกันแล้วอันนี้ดูดได้ไหมคะ
ไม่ได้
ลองจับให้มันเป็นกลุ่มเดียวกันลูก
มัน
เป็นกลุ่มเดียวกัน โอเค ที่แม่เหล็กดูดได้มีอะไรบ้าง
กรรไกร
กรรไกร
กระดาษ
ลวดเสียบกระดาษ อันนี้อะไรเนี่ย ตัวหนีบไม้และที่ ดูดไม่ได้นะคะ นี่อะไรนี่ ลูกปัด และนี่นะคะ
ตัวต่อ
ตัวต่อ
ไม้บล็อก
ไม้บล็อก
ก้อนหิน
ก้อนหิน โอเค อ่ะเด็กๆเหยียบพื้น Kru Yok เลย เดี๋ยวให้เด็กๆจัดกลุ่ม จัดกลุ่มได้ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเราวางแม่เหล็กก่อน ลองจัดกลุ่มซิว่าไหนแม่เหล็กสามารถดูดได้บ้าง อันไหนแม่เหล็กสามารถดูดได้บ้าง
ไม่ใช่ของผม
ไม่เป็นไร มันก็เหมือนกัน อ่ะลองจัดกลุ่มสิคะอันไหนแม่เหล็กสามารถดูดได้ อ้าวอันนี้แม่เหล็กดูดได้ไหมเอามาวางไว้ก่อนเอาแม่เหล็กวางไว้ก่อน อันนี้ที่แม่เหล็กดูดได้ไหม
ได้
ดูดได้มีอะไรบ้าง
มีกรรไกร แล้วก็
ตัวหนีบไม้ แล้วก็ลวดเสียบกระดาษ และที่อันนี้ดูดได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้มีอะไรบ้าง ลูกปัด
ก้อนหินมา ตัวต่อ
ตัวต่อแล้วก็ไม้บล็อกเก่งมากเลย
แล้ว
เริ่มลงมือทำเลยค่ะ
เยอะสุดแล้วก็วันอื่นนะ
แม่เหล็กดูดอะไรได้บ้างลูก ลวดเสียบกระดาษ อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้คืออะไรลูก ตัวหนีบไม้ใช่ไหม อันนี้อะไรคะเนี่ย
มันเอาไว้หนีบ
กรรไกรกรรไกร
มันต้องใช้เอาไว้หนีบผ้า
อ้าวไว้หนีบผ้าใช่ไหม
อ่ะเราลองเอาไปดูดก้อนหินดูดตัวต่อดูลูกปัดสิคะขึ้นไหม ไม่ขึ้นเลย แต่ว่าไหนขึ้นบ้างเนี่ย อ่ะลวดเสียบกรรไกรใช่ไหมอ่ะลองดูซิ อ่ะเดี๋ยวพี่จะให้เด็กๆลองจัดกลุ่มสิว่ากลุ่มไหนที่แม่เหล็กดูดกับกลุ่มไหนที่แม่เหล็กไม่ดูดอ่ะเด็กๆวางแม่เหล็กก่อนค่ะ อ่ะวางแม่เหล็กไว้ก่อนอ่ะแม่เหล็กวางไว้ อ่ะวางไว้อ่ะวางแม่เหล็กไว้ก่อนอ่ะแล้วให้เด็กๆช่วยกันจัดกลุ่มว่ากลุ่มไหนที่แม่เหล็กดูดบ้างอ่ะแม่เหล็กดูดอันไหนบ้าง อ่ะแม่เหล็กดูดอะไรบ้างลูกอันนี้อะไรคะเนี่ย ลวดเสียบใช่ไหมอ่ะแล้วนี่ล่ะคะ ตัวหนีบไม้ใช่ไหมแล้วนี่ล่ะ กรรไกรแล้วอันเนี้ยดูดไหมคะไม่ดูดมีอะไรบ้าง มีก้อนหินมีอะไรอีกไม้บล็อก ตัวต่อลูกปัดใช่ไหมเก่งมากเลย
เด็กๆวางแม่เหล็กลูกแล้วเราจะจัดกลุ่มซิอันไหนที่แม่เหล็กดูดได้กับอันไหนที่แม่เหล็กดูดไม่ได้ จัดกลุ่ม จัดกลุ่มเลย อันไหนแม่เหล็กดูดได้ อันไหนแม่เหล็กดูดไม่ได้ โอเค อันที่แม่เหล็กดูดได้มีอะไรบ้างคะ ลวดเสียบ มีอะไรอีก กรรไกร แล้วก็อะไร ตัวหนีบใช่ไหม ตัวหนีบไม้ แล้วที่แม่เหล็กดูดไม่ได้ล่ะลูก ก้อนหิน อะไรอีกคะ ไม้บล็อก ตัวต่อ ลูกปัด โอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันติกา จิตประมูลค่ะ จากการทดลอง แม่เหล็กดูดได้กรรไกร ที่สักกระดาษ ที่หนีบไม้ อันที่ดูดไม่ได้คือไม้บล็อก ตัวต่อ ก้อนหิน ลูกปัด ขอบคุณค่ะ